ในโลกที่ถือว่ามัน มีความหมายหรือมีคุณค่า เรียกว่าเป็นธรรมะที่ช่วยสนับสนุน ให้คนประสบความสำเร็จนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องของความอดทน นี่เป็นคุณสมบัตินะฮะที่สำคัญเลยนะความอดทน ถ้าเป็นศัพท์เทคนิคเนี่ยเขาจะเรียกว่าขันติ ส่วนอีกข้อหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าโสรจะนะเป็นศัพท์เทคนิคในกันความหมายก็คือหมายถึงว่ารู้จัก ควบคุมอารมณ์นะฮะ หรือ เป็นคนที่แบบ มีความ เขาเรียกอะไร เรียบร้อยอะไรเงี้ยนะฮะคล้ายๆเรียบร้อยคือแบบไม่กระโตกกระตากคือเวลามีความทุกข์มีความสุขหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับ มันมีหลักที่เหมือนกับว่าเวลาคนเราเนี่ย ถ้าได้มีความสุขก็อย่าไปหลงระเริงอะไรเงี้ยคือควบคุม อารมณ์หรือว่าความรู้สึกของเราได้หรือในขณะเดียวกันถ้าทุกข์ใจเงี้ยก็ ต้องรู้จัก ควบคุมเหมือนกันนะครับไม่ ฟูมฟายหรือว่าไม่แสดงอาการที่ เหมือนกับมันเกินไปอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้พอคนมีทั้งความอดทนได้ ความอดทนนี่ก็จะมีหลายมิตินะเช่นความอดทนในเรื่องของความยากลำบากในการดำเนินชีวิต เรียกว่าอดทนต่อความลำบากตรากตรำนะฮะ ทำงานหนักอะไรเงี้ยนะอดทนนะครับแล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือว่าความอดทนที่ เป็นเรื่องของความอดทนต่อการ เจ็บปวดทางด้านจิตวิญญาณจิตใจนะฮะคือสามารถทนได้ต่อคำดูถูกคำบูลลี่หรือว่า เรื่องอะไรที่มันกระทบต่อจิตใจของเราเราสามารถที่จะ อดกลั้นอดทนไม่พยาบาทอะไรเงี้ยผมคิดว่า ไอ้ธรรมะสองข้อเนี่ยเขาก็เลยจัดว่าเป็นธรรมะที่ มีอุปการะอย่างมากอุปการะคุณต่อการที่เราจะประสบความสำเร็จ